แล้วไม่รู้ทำไมถึงไม่ค่อยเห็นล่ะ
หรือเป็นบองล้าแต่เห็นเผื่อ อืม ฮัลโหลแฟนคลับเออใครเข้ามาแล้วขอจอขอใจพี่ติดกันเด้ สรุปดีนะ
สวัสดีค่ะ
ทีแรกอะ เราให้เขาส่งมาให้ไง หมึกบดน่ะเพราะจากปัตตานีคือจะได้ไม่ต้องไปเอาเองไงค่าน้ำมันไปกลับเพราะมันไกล
ใช่
ทีแรกอะมันขึ้นสถานะว่าจัดส่งพรุ่งนี้สิบหกสรุปอ้าววันนี้ส่งแล้ว
เลิศนะคะ
อืม
อ่ะนะคะใครที่วันนี้ก็นะคะทักทายค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะได้รับของแล้วก็ต้องนะคะมาไลฟ์สดกันค่ะทุกคน
ของอะไรล่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ของเราไง
หมึกบดย่างคุณทิพย์เหรอ
เออใช่
เออห้ามลืมต่อเดียว
นะคะ
ไปที่ TikTok เรวีน
ใช่นะคะ
โชว์เขามั่งตาเบื่อไม่ค่อยโชว์ นู่น
อืม
โชว์เขามั่ง
ปัญหากลับไม่มีค่ะ อืม
อืม
โรยเบกสัมภาระไว้มาละโลก
เออของแหละขึ้นสังไว้กำเนิดพนังอะไรนะ บองลาแฟนคลับเบอร์
เออ อ่ะนะคะเดี๋ยวเราไป TikTok เรียววีนทุกคนค่ะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้แหละ
บอกว่าเดี๋ยวเราไป ที่ TikTok เรียววีนก็คืออีกสักครู่
มึกไงมึกไง
นะคะ
เออ โอเค
เออ นะคะ อ่ะแล้วก็นะคะใครอยากจะพูดคุยหรือ นะคะทักทายนะคะก็เราก็มีเบอร์ให้โทรนะทุกคนค่ะ
นึกถึงมือหมูส้มเมื่อก่อน จำได้ไหมตอนที่อยู่คอนโด
อืม จำได้
มีหญิงลีพาหมูส้มค่ะไปทอดบนคอนโดเสร็จเปิ้งปิดหน้าต่างแฟนคลับแล้วมิ้นออบอวนไปต่างห้องต่างคอนโด
เออ เออ ใช่ นะคะติมตลบตบอวนมากนะ
สรุปปุ๊บเสียเบี้ย กำจัดกลิ่นต้องกี่พันอยู่วันนั้นน่ะ
เออ
ความที่เป็นเอ่อกำเนิดพระนางบองลาวีหนึ่งเปรตจริงๆ
เสียใจค่ะของรอยค่ะอีสัตว์ใครๆก็อยากกินค่ะ
อืม ไม่ไม่ไม่กินไหมเดี๋ยวแบ่งไป
กิน
เออเยอะไหมไม่รู้เดี๋ยวแบ่งไปตัวเดียว
เออ อ่ะสวัสดีนะคะทุกคนใครอยากจะโทรศัพท์มานะคะวันนี้เรามีโฟนอินค่ะนะคะศูนย์หกสอง
หมูซอม
สองศูนย์แปด สามเจ็ดสี่หนึ่ง
แม่ แฟนคลับ คอมเมนต์แบบแกงมากเลยนะแฟนคลับว่า อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บังท้องกับหมาไหน ท้องกับหมาไหนวะอืม
อืม นะคะกูท้องกับคนค่ะนะคะ
เออ
ถ้ากูจะ มีอะไรกูก็มีกับคนค่ะนะคะกูไม่ได้มีกับฮายิงแน่นอนจ้ะ
เคยไหม
นะคะ ถามมึงอะเคยไหม เออ นะคะอ่ะนะคะใครอยากจะโทรก็โทรมา
มานานยังคะเพิ่งเพิ่งมาเลย
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมาอ่ะมาแล้วค่ะหนึ่งสาย หนึ่งสายแรก
ฮัลโหลค่ะแม่ดี
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องจะถามค่ะแม่
ถามมาได้เลย
หนูอยากรู้ว่าแม่แม่เคยมีใจให้พี่ทิพย์ไหมคะแม่
อืม
เคยไหมเอาดีๆ
แม่ แม่เป็นหญิง
สบตากันหน่อยสิแม่
แม่เป็นหญิงแท้ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ไม่เคยมีใจให้กับ นะคะกระเทยค่ะ
แม่แต่ว่าเมื่อก่อนนะพี่พี่ทิพย์นางก็ตัวเล็กเนียนนี้แล้วนางก็มีกีนะแม่
อ๋อก็น่าจะน่าจะผสมพันธุ์กับลูกได้จ้ะ
เอาเราเราแม่ไม่อยากเลียของพี่ทิพย์เหรอแม่
อ๋อไม่ค่ะ
แม่เคยไหมเคยคิดอยากเลียของทิพย์ไหม
โอ๊ย อีสัตว์
ไม่ใช่พี่
ใครจะเรียกออกมึง
เอามาก่อน
ไอ้กระเทยนี่เลยเลีย
อืม
กระเทยต่อกระเทยผัดไทยกันได้อีสัตว์
เออผัดไทยหอยทอดเหรอ
เออ
แม่อยากรู้พี่ทิพย์ไหมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
นะ อืมกูไม่รู้กับมึง
เขาถามว่าอยากลุกทิพย์ไหมเมื่อก่อน
อ๋อไม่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 กูไม่อยากรู้เรื่องกระเทยจ้ะ
อยากลุกไหมเมื่อก่อนน่ะ เออ
กูไม่อยากรู้เรื่องพวกกระเทยจ้ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนะแม่ก็มีงูบองหลาเราพี่ทิพย์ก็สวยเนียน
อ๋อพักก่อนจ้ะกูเป็นหญิงแท้มาตลอดค่ะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกูไม่ผัดไทยกันเองค่ะนะคะผัดไทยหอยทอดไว้ให้พวกกระเทยพอจ้ะ
เคยอยากจูบปากไหมแม่
อืม นะคะไปแล้วไปทำโดดเปลวเนาะไปไปทำ
เออ
นะคะเดี๋ยวไปทำเดือเบลอเล่มั่งว่ายิงก็ชายเดี๋ยวมึงทำอีสัตว์
อืม
ยิงคู่กับชายค่ะโง่
โทรได้เบอร์อะไรวะนุ่นนายอะ
ศูนย์
นายอภิชาติคงขวัญจริงไหมเมื่อก่อนชื่อ
อาพิชารู้ว่าคุยเลย
ชื่อชาติชายแฟนคลับเบอร์แต่
อืมแต่ใจกับเปรตก็แล้วนี่
เอ้ากระเบนหน้าชาติ
มึงนั่นน่ะ
พี่หญิงลี
ด่าชากูไม่เคยใจค่ะกูไม่เคยชายครับ
โอ้ย เออ
นะคะยิ่งดีค่ะยิ่งดี
เออ
เออนะคะกูไม่ได้ขึ้นกูไม่ได้พลาดดอมาแต่เกิดค่ะเออ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงลีไหมครับ
ค่ะพี่หญิงลีค่ะว่าไงคะ
ทำไมพี่สวยจังครับ
อืมอันนี้ก็ไม่โดดเลยน้อง
พี่สวยมากครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกว่าพี่สวยจริงครับ
อืมก็ส้มผักเดียวว่าสวยจริง
อืม นะคะ ค่ะค่ะขอบคุณเลยนะ
เออ
นะคะขอบคุณมากค่ะน้องขานะคะ
อ่าโอเคจ้าค่ะค่ะครับแม่
อืม อืม นะคะ
ไม่
กูไม่มีริ้วรอย กระดำกระด้างแบบมึงจ้ะ
ไม่แม่
อืม
แม่
ไม่ไม่แม่ไม่ต้องไปเรียกกูแม่ค่ะอืมกูเป็นถึงพระมหาเทวีเจ้า
เออ
เออมีพี่ชายเป็นถึงพระเป็นถึงเจ้าหลวง
ไม่พี่ลี พี่ลี
อืม เออ
ไม่ใช่เนี่ยแม่ แม่ แฟนคลับ
อืมแฟนคลับอืมแฟนคลับนะคะหยุดค่ะอีสัตว์มึงไม่ต้องมาบุลลี่กูจ้ะ
ไม่ใช่บูลลี่พี่ลี คือเอาดีๆนะ
อ่ะโทรมาค่ะ
แม่ แม่รู้แล้วยัง
อืมกูไม่ต้องรู้จ้ะ
ไม่ใช่พี่ลีรู้ยัง
โหลว่าคุ้ยมึงเลย
อุ้ยตายแล้ว กูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อีแก่
ว้ายอีแก่อีกแล้ว
อืม นะคะอีแกไหวแจงใส่กับมึงค่ะกับสองคนอีทิปนะคะข่าวหากันนะคะ อืมวางเป้ไปใส่ล่ะ
พี่ลี พี่ลีห้ามด่าทิพย์นะ
กูด่าจ้ะ
พี่ลีห้ามด่าทิพย์นะ
กูด่าจ้ะ
คือพี่ลีไม่รู้จริงๆหรอที่ทิพย์จะพูดอ่ะ
อืมกูรู้ค่ะ
ว่า
เอ้า กูไม่ได้ไปนั่งในใจมึงค่ะอีสัตว์ที่รู้ทุกเรื่อง
ไม่ใช่แม่ แล้วแว่นแม่อ่ะกรอบแว่นมันหายไปเหรอ
ไหนอ่ะ
หายไปข้างหนึ่งเหรอ
เอา
เอาอย่างไร พี่ลี
เออไหนอะอยู่ไหน
เอาแล้วมันหล่นไปไหนอะแล้วพี่ลี
อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปหาแว่นก่อน
เอาเลยพี่ลีแล้วพี่ลีขับนั่นเลยครับดัดผือ
เออเหรอเว้นไม่ล่ะ
เอา
อืม
ก็มันหล่นจากบ้าน ตายโหงแหละแฟนคลับเบอร์เลนเลนเว้นมันหายเลนเว้นหายอันนึง
ไม่
น่าจะที่บ้านแหละ ไม่ใช่แม่ฟังก่อนนั่งก่อน
ไปดูซิไปดูซิ
แม่แล้วมันจะ
หาโดยซัดเอ้ย
เออแล้วเลนหายไปอันนึงอีดอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
เออแล้วข้างที่ว่าตาเหล่พอดีเลย
พักค่ะ
แม่แล้วมันเห็นไหมเมื่อกี้
ข้างตาเหล่มึงเหรอ
เออไม่ใช่เออพี่เล่
ฮะข้างตาเหล่มึงเหรอ
ไม่
ไม่ไม่ใช่เกียร์
เออ อ่ะด้วยหายที่ข้างเล่พอดีเลยเป็นครับเออไม่ละมันหายไปไหนพี่ลี่
พักก่อน พักก่อนจ้ะ เออแล้วมันไปไหนอ่ะ
อืมตรงนี้ไม่มีแล้วที่ก็เอ๊ะ
หาโดยกระเทย
ไม่ใช่แล้วที่ว่าเอ๊ะทำไมพี่หญิงลีแกนั่งมองทิพย์จังเลยล่ะนะแล้วอ๋อสรุปเอาเล่นเล่นแวนหายอันนึงแฟนคลับโอ้ชาดเวน ขำมาก โต้ลมไปแล้วไงพี่เลอืม นะ โอ้ พี่เล พี่เลเออ เลนแว่นนั้นไม่กี่บาททีเดี๋ยวค่อยตัดใหม่ มันหล่นไปแล้วอ่ะมันเสียไปแล้วอันนั้นต้องตัดใหม่เลยนะ มันน่าไม่พบแล้วแหละอืม ที่ไหนล่ะ ที่ไหนล่ะ แล้วมันหล่นที่บ้านหรือเปล่าอ่ะฉันก็ไปทักนะว่าเล่นเวียนหาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นั่งที่แฟนคลับเออ อืมล้นเบลออยู่ตรงไหนล่ะ ที่เออที่ไหนอ่ะที่ ก็ฉันว่าเอ๊ะทำไมพี่ลีอ่ะมองฉันแบบเดี๋ยวฉันเรื่องตามมาเล่เดี๋ยวนั่งรับบานแป๊บนึงนะแฟนคลับนะเดี๋ยวนั่งกลับบ้านก่อน ไร้สาระเออนั่งรอบบ้านก่อนค่ะถ้าไร้สาระก็ออกไปเลยอีระบาดอีแนท นะฮะ อีแนทมึงออกไปตาอืมไปอืมถ้าไร้สาระมากไปเดี๋ยวกูบล็อกให้ นะ อยากมีบทอยากมีแสงนะไปแบนให้เลยจบ นะมาค่ะลูกค้าแฟนคลับนะเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวให้นางกลับไปหาเลนแว่นก่อนโอ้ ฮาโรชัดเวนแฟนคลับเออนางกลับบ้านก่อนไปหาเลนแว่นนะคะสวัสดีค่ะ